มึงเห็นไหมเนี่ยอะไร ฮะ มึงเห็นไหมมึงทำอะไรกันลงไปเนี่ย ขยะไหม มันกลายเป็นขยะไหม ฮะ คิดดิ ฮะ ขอพรเหรอขอขมาเหรอ น้ำมันเน่าไหม ปลามันตาย มึงใช้สมองหน่อยดิวะ ฮะ มึงเห็นไหมเนี่ยมันเป็นขยะ ทำลายธรรมชาติไหมเสียระบบนิเวศไหมมันตายปะ ฮะถ้ามีคนไปลอยไว้บ้านมึงอะเยอะๆเป็นไง ฮะมันเลอะไหม ตอบดิไหมขยะเนี่ยมึงเห็นไหมมันสกปรกป่ะ สกไหม มึงดูดิเนี่ยฮะมึงดูเนี่ยน้ำเน่าไหมมึงมา เนี่ยปลามันตายไหมมึงดูปลา ตายไหม ฮะ มันเน่านะปลา